สวัสดีค่ะ เราพบกันอีกแล้วนะคะที่เดิมเลยที่ W Used Car นะคะ เวลาประมาณ 4 โมงเย็นนะคะ จะพบกับน้องแอปเป็นประจำอยู่แล้วนะคะ วันนี้เช่นเคยค่ะ เรามีรถเข้าใหม่กันอีกแล้วนะคะนำเสนอเลยว่าเป็นรถขายดีที่สุดของ W Used Car เลยก็ว่าได้นะคะสำหรับคันนี้ค่ะ Honda CR-V นะคะตัวนี้บอกเลยว่าเพิ่งเข้าใหม่สดๆร้อนๆเลยนะคะ บอกเลยว่าขายดีมาก นี่เพิ่งเข้านะคะ ก็มีลูกค้ามาทักมาถามมา ดูกันเยอะแล้วนะคะ บอกเลยว่าคันนี้ไม่อยู่นานแน่นอนนะคะ ใครท่านไหนสนใจนะคะ ต้องรีบๆเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้แอลน้องแอปพาชมคันนี้นะคะ แต่ก่อนอื่นช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ ลูกค้าสำหรับลูกค้าที่เข้ามาดู ขอกดไลค์กดแชร์หน่อยนะคะ ไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราจะพาไปรีวิวรถคันนี้กันเลยสำหรับ Honda CR-V คันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ 2.0 นะคะ เป็นตัว E นะคะ 4 Win ด้วยนะคะ คันนี้ค่ะ เป็นปี 2014 แต่จดทะเบียน 2015 นะคะ เรามาดูตัวรถกันเลยนะคะ ตัวนี้เป็นสีขาวมุกนะคะ กระจังหน้าแบบโครเมียมนะคะ ไฟนะคะแบบโปรเจคเตอร์ มีไฟตัดหมอกนะคะ ตัวนี้ สวยงามมากๆเลยนะคะ รถครอบครัวนะคะ ใครมองหารถครอบครัวอยู่แนะนำเป็น Honda CR-V เลยนะคะ บอกเลยว่าใหญ่กว้างขวางนะคะ สะดวกสบายนะคะ ขับไปไหนนะคะ บอกเลยว่าไปเป็นครอบครัวมันยกแก๊งกันไปเลยนะคะ มาพร้อมกับล้อแม็กนะคะคันนี้ มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะคะ ตัวนี้เป็นตัวโฟนะคะ เป็นโฟวินนะคะ ให้ดูภายในกันนะคะ เบาะสามารถพับเก็บได้นะคะ บรรจุของบรรทุกของได้เยอะเลยนะคะสำหรับ Honda CR-V คันนี้ มีล้อสแปร์พร้อมนะคะ อุปกรณ์ครบครันค่ะ รถของเรานะคะบอกเลยว่าเป็นรถสวยเกรด A แน่นอนนะคะ ลูกค้าออกไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะสำหรับ Honda CR-V ของเราตัวนี้เป็นตัว 4 Win นะคะ 2.0 E 4 Win ปี 2014 จดทะเบียน 2015 นะคะ เป็นโฉม 14 เบาะเราสามารถพับเก็บได้นะคะ มาค่ะ เรามาดูภายในกันนะคะ ภายในจะเป็นเบาะหนังอย่างดีค่ะ ของแท้จากศูนย์เลยนะคะ รถบอกเลยว่าสภาพเดิมๆเกรด A นะคะ เหมือนป้ายแดงทุกอย่างเลยเบาะหนังอย่างดีนะคะ ข้างหลังกว้างขวางนะคะ ยังใหม่อยู่เลยนะคะสำหรับคันนี้ Honda CR-V 2.0 E 4 Win ปี 2014 จดทะเบียน 2015 นะคะ ให้ดูภายในรถกันนะคะ สนใจสอบถามกันเข้ามาได้นะคะคนลูกค้าค่ะ ตัวนี้มีกล้องหลังด้วยนะคะ พวงมาลัย multifunction ค่ะ เกียร์อัตโนมัตินะคะ เบาะปรับไฟฟ้าทั้งสองนะคะ คู่หน้าค่ะ ระบบไฟฟ้าทั้งคันนะคะกระจกปรับไฟฟ้าค่ะ เบาะหนังจะเป็นภายในจะเป็นโทนสีดำดูหรูหรานะคะ สไตล์ Honda CR-V นะคะคันนี้ สวยงามจริงๆเลยสำหรับ Honda CR-V คันนี้นะคะ ชมกันไปแล้วนะคะ ก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ ลูกค้าค่ะทุกท่านเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทักแชทเฟซนะคะ หรือว่า inbox กันเข้ามาโทรมาสอบถามกันได้ค่ะ ที่เบอร์ 0954188181 นะคะ หรือว่าจะมาที่โชว์รูม W Used Car ของเราก็ได้นะคะ เปิดบริการทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะคะ เวลา 8 โมงถึง 6 โมงเย็นค่ะ ที่ W Used Car ของเรานะคะ จะตั้งอยู่ถนนเลี่ยงเมืองติดถนนใหญ่เลยนะคะ เลยโลตัสมาประมาณ 350 เมตร หรือว่าศูนย์เบนซ์เก่านั่นเองนะคะ ติดกับช้างเฟอร์นิเจอร์เลยค่ะ ใครผ่านไปผ่านมาแถวนี้ก็แวะชมรถสวยๆกันได้นะคะ มาถึงราคาของ CR-V คันนี้กันบ้างนะคะ ราคาบอกเลยว่าตัวใหม่ล้านกว่าล้าน4ล้าน5นะคะ เราไม่ขายนะคะ เราขายแค่ 649,000 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ Honda